เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota ครับรถปี สองพันหนึ่ง รถบ้านเดิมๆไม่เคยแก๊สพร้อมใช้งานได้เลย เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดันครับ ตัวเกียร์ไม่ต้องรอพร้อมใช้ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ยางก็ยังดีครับใช้ได้อีกยาว ภายในสวยสะอาดตามรูปครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า กับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ คันนี้เป็น Toyota Corolla ปี สองพันหนึ่ง ครับ เป็น Altis โฉมแรกนะครับ Altis โฉมแรกก่อนจะเปลี่ยนเป็นหน้าหมู สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง พิกัดดูรถอยู่ทางเข้าสน.บางพลัดนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยางอะไหล่มีให้ครับ บอดี้เดิมๆ คันหน้าเรียบๆ ห้องเครื่องเดิมสะอาด เลขเครื่องเลขตัวถังครับ เกียร์ออโต้ เบาะผ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กครับ สี่ก้านมีแอร์แบ็ก ภาษีกันยาหกหกครับ ภาษีกันยาหกภาษีขาด เอาไปต่อตอนโอนได้ครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ